สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกๆคนครับ ต้อนรับเข้าสู่บทเรียนในรายวิชาภาษาไทย การศึกษาภาคฤดูร้อน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนที่จะเปิดภาคเรียนนี้ นักเรียนควรหมั่นทบทวนบทเรียนของพวกเรากันก่อนนะครับ ในรายวิชาภาษาไทย นักเรียนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราต้องเรียนภาษาไทย เพราะภาษาไทยนั้นเป็นภาษาประจำชาติ เป็นภาษาที่คนไทยอย่างเราทุกคน ควรหมั่นใส่ใจศึกษาเรียนรู้ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทรงคุณค่า อนุรักษ์ภาษาไทย ซึ่งเป็นสมบัติของชาติของเราเอาไว้กันได้อีกด้วยนะครับ ในบทเรียนของรายวิชาภาษาไทยนั้น เราจะไปเริ่มต้นเรียนรู้ในหน่วยที่หนึ่งกันเลยนะครับ นักเรียนครับ หน่วยที่หนึ่งจะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการจับใจความสำคัญ ซึ่งเป็นหลักการจับใจความสำคัญที่สามารถทำให้นักเรียนนั้นได้เข้าใจถึงแก่นสารต่างๆของเนื้อหาเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเรา ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญ เป็นตัวชี้วัดมาตรฐานที่ทางสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดและตั้งเอาไว้ ดังนั้นนักเรียนอย่าลืมที่จะใส่ใจในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญ เราจะไปลองทำแบบฝึกทักษะอ่านใบงานความรู้ต่างๆกันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกันได้เลยนะครับ